สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเทคโนโลยีบรรจุภัณฑ์อาหารสัตว์เลี้ยงนะคะ ที่เรียกว่า vacuum packaging 2.0 จากข้อมูลที่เราได้รับมาค่ะ เราจะมาเจาะลึกกันดูนะคะว่ามันคืออะไรทำงานยังไง และมันมีผลกับคุณภาพอาหารน้องหมาน้องแมวของเรายังไงบ้าง แล้วก็รวมถึงมุมมองทางธุรกิจด้วยค่ะ เพราะว่าปัญหาใหญ่อย่างหนึ่งเลยที่คนเลี้ยงสัตว์น่าจะเจอกันบ่อยๆ ก็คือเรื่องคุณภาพอาหารที่มันเปลี่ยนไปหลังเปิดถุง โดยเฉพาะเจ้าตัวออกซิเจนในอากาศเนี่ยแหละค่ะ ที่มันชอบเข้าไปทำปฏิกิริยาทำให้วิตามินหาย ไขมันดีๆ ก็เหม็นหืน คุณค่าอาหารก็ลดลงไปเยอะเลย เอาละค่ะ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า แล้วไอ้ vacuum packaging 2.0 ที่ว่าเนี่ยมันเข้ามาช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงคะ ต่างจากแบบเดิมๆที่เราเห็นทั่วไปยังไงบ้างคะ
ครับ คือจุดที่น่าสนใจมาก ๆ ที่ทำให้เขาเรียกว่าเป็น 2.0 นะครับ จากข้อมูลเนี่ย มันคือความสามารถในการลดปริมาณออกซิเจนที่เหลือในถุง ให้มันต่ำลงไปอีกระดับหนึ่งเลยครับ อาจจะต่ำกว่า 0.1%เลยก็ได้ ซึ่งถือว่าน้อยมาก ๆ ครับ เมื่อเทียบกับเทคโนโลยีสุญญากาศรุ่นเก่าๆ ที่อาจจะแค่ดูดอากาศออก แต่ก็ยังเหลือออกซิเจนอยู่พอสมควร
โห 0.1%นี้แทบไม่เหลือเลยนะคะ
ใช่ครับ มันใช้เทคนิคการซีลแบบใหม่ แล้วก็ตัวฟิล์มบรรจุภัณฑ์ชนิดพิเศษด้วยครับ ที่มันกันออกซิเจนซึมผ่านได้ดีขึ้นมากๆ แล้วการที่แทบไม่มีออกซิเจนเหลือเลยนี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญเลย เพราะมันช่วยชะลอปฏิกิริยาออกซิเดชันของไขมัน
อ๋อ ที่เราเรียกกันว่าเหม็นหืน
ใช่ครับ การเหม็นหืนนั่นแหละครับ มันก็จะช้าลงอย่างเห็นได้ชัดเลยทำให้พวกไขมันดีๆ อย่างโอเมก้า 3 โอเมก้า 6 ในอาหารเนี่ย ก็ยังคงคุณภาพดีอยู่ สดใหม่ได้นานขึ้นเยอะเลยครับ
อืม ชัดเจนเลยค่ะ
แล้วผลที่ตามมาติดๆเลยก็คือ มันช่วยปกป้องพวกวิตามินที่ไวต่ออากาศนะครับ อย่างวิตามิน A C หรือ E ที่ปกติจะสลายตัวเร็วมากถ้าเจอออกซิเจน พอเราลดออกซิเจนลงไปได้เยอะขนาดนี้ ก็เหมือนช่วย save วิตามินพวกนี้ไว้ได้ดีขึ้น
ก็คือทำให้น้องหมาน้องแมวได้รับสารอาหารตามที่ระบุไว้หน้าถุงจริง ๆ มากขึ้น
ใช่ครับ ใกล้เคียงกับที่ควรจะเป็นมากขึ้นครับ
ฟังดูแก้ปัญหาเรื่องคุณภาพอาหารได้ตรงจุดมาก ๆ เลยนะคะ แล้วที่น่าสนใจอีกอย่างคือ ข้อมูลเหมือนจะบอกว่าเทคโนโลยีนี้อาจจะช่วยลดการใช้สารกันบูดบางอย่างได้ด้วยเหรอคะ
อืม มีความเป็นไปได้สูงครับ เพราะว่าพอไม่มีออกซิเจน หรือมีน้อยมากๆ เนี่ย มันก็ไปจำกัดการเจริญเติบโตของพวกจุลินทรีย์หลาย ๆ ชนิด ที่มันต้องใช้อากาศในการโตอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
ครับ มันก็เลยเหมือนเป็นการยืดอายุการเก็บรักษาด้วยวิธีธรรมชาติไปในตัวทำให้ผู้ผลิตอาจจะลดปริมาณการใช้สารกันหืน หรือสารกันบูดสังเคราะห์บางตัวลงได้ ซึ่งอันนี้ก็ตอบโจทย์ผู้บริโภคสมัยนี้เลยนะครับ ที่เขาจะมองหาผลิตภัณฑ์ที่แบบว่าปลอดภัยเป็นธรรมชาติมากขึ้น
ประโยชน์เรื่องสุขภาพสัตว์เลี้ยงที่ชัดเจนมากเลยค่ะ แต่ว่าการลงทุนกับเทคโนโลยีที่มันดูจะซับซ้อนขึ้นแบบนี้ ในมุมของผู้ประกอบการล่ะคะ มันจะคุ้มค่าแค่ไหน เพราะเหมือนข้อมูลก็บอกว่าต้นทุนเริ่มต้นมันสูงกว่าเดิมพอสมควรเลย
เป็นคำถามที่ดีเลยครับ จริง ๆ แล้วข้อมูลก็ชี้ว่าต้นทุนเริ่มต้นมันสูงขึ้นจริง ๆ ครับ ทั้งเรื่องเครื่องจักรทั้งวัสดุบรรจุภัณฑ์แต่ว่าแนวคิดที่เขานำเสนอคือ อยากให้มองว่ามันเป็นการลงทุนในเรื่องคุณภาพที่จับต้องได้ แล้วก็เป็นการลงทุนในเรื่องความน่าเชื่อถือของแบรนด์ในระยะยาวมากกว่าครับ
อ๋อ ค่ะ
คือในตลาดอาหารสัตว์เลี้ยงพรีเมียมตอนนี้การแข่งขันมันค่อนข้างสูงนะครับ การที่เรานำเสนอผลิตภัณฑ์ที่มันเฮ้ยรักษาความสดใหม่ คุณค่าอาหารได้ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเนี่ย มันกลายเป็นจุดขายสำคัญเลยนะครับ ที่จะสร้างความแตกต่างได้ ช่วยเสริมภาพลักษณ์ของแบรนด์ด้วยว่าเราใส่ใจคุณภาพจริง ๆ นะ ซึ่งก็น่าจะดึงดูดกลุ่มลูกค้าที่เขายอมจ่ายแพงขึ้นอีกนิด เพื่อสิ่งที่ดีที่สุดให้น้องหมาน้องแมวของเขาได้
หมายความว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องถุงเรื่องการเก็บรักษา แต่เป็นเรื่องภาพลักษณ์แบรนด์ ความได้เปรียบในการแข่งขันด้วย
ใช่เลยครับ แล้วก็ยังมีอีกมุมหนึ่งคือ พอสินค้ามันเก็บได้นานขึ้น อายุบนชั้นวางยาวนานขึ้น มันก็เปิดโอกาสให้กระจายสินค้าไปได้ไกลขึ้นด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นการส่งออก
อ่าฮะ
หรือการขายผ่านช่องทางออนไลน์ที่อาจจะต้องใช้เวลาขนส่งนานหน่อย ก็ยังมั่นใจในคุณภาพสินค้าได้อยู่ครับ
สรุปได้ว่า Vacuum Packaging 2.0 นี่เหมือนการยกระดับไปอีกขั้นเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่อง Packaging แต่เป็นการดูแลคุณภาพอาหาร สร้างความมั่นใจให้ลูกค้า แล้วก็อาจจะเป็นเครื่องมือสำคัญในเชิงกลยุทธ์ธุรกิจสำหรับแบรนด์อาหารสัตว์เลี้ยงยุคนี้เลย
ถูกต้องเลยครับ นวัตกรรมบรรจุภัณฑ์แบบเนี้ยมันสะท้อนให้เห็นว่าแบรนด์เข้าใจปัญหาความต้องการของผู้บริโภคจริง ๆ แล้วก็ใส่ใจสุขภาพของสัตว์เลี้ยงด้วย ซึ่งเรื่องพวกเนี้ยมันส่งผลต่อการตัดสินใจซื้อ แล้วก็ความสำเร็จของแบรนด์ในระยะยาวเลยครับ
ค่ะ
แต่ก็น่าคิดต่อนะครับว่า ถึงแม้เทคโนโลยีบรรจุภัณฑ์จะพัฒนาไปมากอย่างที่เราคุยกันวันนี้ ข้อมูลที่เราดูๆกันก็อาจจะทำให้เราต้องมองภาพรวมให้กว้างขึ้นไปอีก ว่านอกเหนือจากเรื่องถุงเรื่องบรรจุภัณฑ์แล้วเนี่ย มันยังมีปัจจัยอื่น ๆ อีกไหม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวัตถุดิบที่ใช้กระบวนการผลิต หรือการควบคุมคุณภาพทั้งหมดที่ทั้งผู้บริโภคเอง หรือผู้ประกอบการควรจะต้องให้ความสำคัญควบคู่กันไปด้วย เพื่อให้เรามั่นใจได้จริง ๆ ว่าอาหารที่ให้น้องหมาน้องแมวกินเนี่ยมันมีคุณภาพและความปลอดภัยสูงสุดจริง ๆ นะครับ